ช่นเดียวกันเมื่อวานนี้นะคะเกิดเหตุต้นอโศกขนาดใหญ่อายุกว่า 60 ปีนะคะที่อยู่คู่กับวัดหาดใหญ่ในมาอย่างยาวนานปรากฏว่าเมื่อวานนี้หักโค่นลงมาค่ะจากพายุฝนที่พัดกระหน่ำค่ะ โดยเวลาประมาณเที่ยงครึ่งของเมื่อวานนี้นะคะที่วัดหาดใหญ่ในปรากฏว่ามีต้นอโศกขนาดใหญ่อายุประมาณ 60 ปีอยู่ภายในวัดนะคะอยู่หน้ากุฏิของพระประหลัดพลกฤษกัลยาณธรรมโมซึ่งเป็นพระอาจารย์เกียรติเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขต1แล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหาดใหญ่ใน ต้นไม้นี้ค่ะโค่นล้มลงมาทั้งต้นนะคะแล้วก็ไปทับรถยนต์กระบะของญาติโยมที่มาจอดในบริเวณวัด ซึ่งออกไปขายของอยู่ด้านหน้าวัดเสียหายไป1คันนอกจากนี้ก็ยังมีเสาไฟฟ้าล้มสายไฟสายสื่อสารภายในวัดขาดแล้วก็ยังมีญาติโยมที่เป็นผู้ชายนะคะซึ่งมานั่งรอนิมนต์พระไปสวดบังสุกุลซึ่งอยู่บริเวณหน้ากุฏิถูกกิ่งไม้ฟาดเข้าไปค่ะที่บริเวณด้านหลังบาดเจ็บเล็กน้อยด้วย แล้วก็ขณะที่พระลูกวัดภายในวัดกำลังช่วยการตัดกิ่งอโศกออกมานะคะปรากฏว่ายังไปโดนรังของริ้นนะคะที่รังใหญ่ซึ่งทำรังอยู่ที่กิ่งของอโศกเนี่ยรุมต่อยค่ะแล้วก็เรียกว่าโดนกันไปหลายรูปเลยนะคะพระที่ช่วยกันตัดแต่งจนต้องถอยออกมาตั้งหลักใหม่แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปช่วยการตัดแต่งต้นไม้ที่หักโค่นลงมาอีกรอบหนึ่ง ส่วนสาเหตุนะคะที่ต้นอโศกเก่าแก่คู่วัดเนี่ยต้นนี้ล้มลงมาเนี่ยคาดว่าโคนต้นน่าจะเริ่มเปื่อยค่ะแล้วก็มีอายุที่นานแล้วนะคะพอถูกลมถูกฝนพัดกระหน่ำจึงหักโค่นลงมาแล้วก็ยังโชคดีนะคะที่หักลงมาบนถนนไม่ไปฟาดกับกุฏิพระนะคะหรือว่ารวมไปถึงญาติโยมที่อยู่ในบริเวณวัดโชคดีนะคะที่ไม่มีใครเป็นอันตรายร้ายแรงหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีเพียงแค่รถนะคะของญาติโยมที่มาจอดภายในวัดก็พังไป1คันแต่ว่าก็ซ่อมได้นะคะเอาชีวิตไว้ก่อนในช่วงนี้ค่ะ